โอ้ ปานนี้ ปานนี้อธิบายอย่างดีเนาะ
อธิบายอย่างดี
ลืมกด โอ้ย อธิบายใหม่
มาครึ่งหนึ่ง
เบาใหม่บัดนี้
เดี๋ยวหนูห่อให้ก่อน เอาแบบ
ขณะนี้พี่น้องเฮากำลังจัดดอกไม้ เตรียมงานสังฆทานมื้ออื่น
มืออาชีพขนาด
เออ มีแต่มืออาชีพ เออ
พร้อมรับงานแม่นบ่นี่
ไผจ้างบ่ทีมงานนี่ บ่ได้จ้างเอาไปแม่นบ่นี่ ไป
อุยุอัญญะจับเสียบโลด หันมาในแม่ฝ่ายทางนั้น ซิมกันหยังล่ะทางนั้น
ซิมกันหยังล่ะ หันมาแม่
ซิมกันบ่ อ่าค่ะ
เรื่องจัดดอกไม้
ไปเบิ่งโซ่มา เบิ่งโซ่มา
นี่ค่ะ นี่
ว่ามันอันนั้นเป็นไข้เลือดออก
ไผเห็น
แม่น
เป็นไดดีงาม
โอ้ งามค่ะ งาม คนก็งาม ดอกไม้ก็
งามค่ะ งาม
นี่เขาเอาฉากหลังก่อนก็ได้
เออ ฉากหลัง นี่เบิ่งเพิ่น
ทางพุ้นงามบ่
ทางพุ้นงามบ่
ยกเบิ่งแน่ของจินดา
ยกให้เบิ่งแน่
เดี๋ยวสิโซ่ก่อน โซ่แน่จินดา
สวยไหม สวยงามมาก
สวยไหม
สวย สวย
เอาใส่อีกกิน
เอาไปให้อาจารย์เพิ่นจัดบัดนี้
พี่เดี๋ยวของอาจารย์
มันหกละดิ
เอาไปไม่โดนแล้ว ของเจ้า
ก่อน
เออ
ฉากหลังเลขบ่ทันออกเว้ย
เอามาถกออกจานไหม
พอแล้ว
พอแล้ว
ทีหลังจักเฮ็ดแนวนั้น
แค่นี้ก็สวยแล้ว
เฮาหลายฉากหลังหูเครียด
บัดเขาสิถามหาสร้าง โอ้ บัดนะ
ของเฮาแฮงงามเสีย
คือมีหลายฉากเลยติ
ของเจ้าของแฮงงาม
มีฉากก็เหลือสัน
บ่ ถ้าจะให้มันงาม เฮาก็จัดฉากหลังมันก่อน
ใบอันนั้นให้งามเนาะ
เฮาบ่เคยเห็นแล้วก็มีฉากหลัง
เอาถ่ายให้นำแหน่ เห็นว่าก็ได้ เฮาก็อยากเข้ากล้องคือกัน
วิดีโอไปเลย
เอาถ่ายให้เพิ่น
หันมาโลด
อันยังถ่ายเพิ่นอันยัง
หันมาโลด
ไล่ไป
อันนี้เพิ่นวิดีโอบ่นี่
ยืนเอาที่ผมจะเห็น เห็นไปถ่ายเพิ่น
เขาไล่เอาทีละชั้น ทีละชั้นมันออกไป ไล่เอาทีละชั้นมันออกไป
เอาโซ่ของเจ้าของนี่
ไล่เอาทีละชั้นมันออกไป
งามอยู่บ่พี่น้อง
งาม งาม
สวยค่ะ สวย
เอา
ใส่ให้มันเบิดดอกไม้นี่ แล้วยังบอกข้างๆออกมาตีหยัง
จุ่มเขาจังได๋เนาะ
บ่ ตีออกมาทางข้าง ตีออกมา
สิจัดฉากให้
เออ ดอกไม้มันเหลืออยู่เอาไว้เฮ็ดหยัง มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
เสียบลงไป
เออ
มันสิบ่หก
เอาแต่ดอกบานนี่
เดี๋ยวมันกว้างมันได้ก็ได้ตัวผู้
เออน้ำกวางบ่ได้ก็ได้ตัวอาจารย์แล้วว่า
ขี่กับบ่บอก
มันอยู่กับเฮา
ใส่เข้าไปยังมันเต็ม
กี้ก็บ่บอกแล้วว่ะ
ดอกอีหยังก็นี่
เพิ่นเอาแต่ดอกบานๆได้ดอกจูมมันเพิ่นบ่เอา
เอาเพิ่นบ่ทันได้เอาเนาะเพิ่นว่าไล่ซะก่อน
บ่นี่นี่นี่
ไผยิงหั่น
เออ
โอ้ยอยู่บ้านมันเบิดบ่
ไก่เคียงแล้วตัวนี้ก็ได้
แม่ดวงคือบ่มาถามไตอีกให้มันปิดอันนั้นไว้
ไป
เอาตำลงอีกเออ
เออทำงาน
ทยอยใส่เรื่อยๆอย่าทายเอาแถวเด้อ
อย่ายิ้มติล่ะ
ยิ้มก็ฮุบที่ศพว่ะบ่ต้องยิ้มคือข่อยมันบอก
ดาดนี่ยังใส่อันขาแบบโป๊กไว้อีหลานก็เขียวออกไป
เขียวออกแล้วได้เขียวหนา
อ้าว
เป็นยัง
เต็มรถยังมาใส่บ่ทั้งหมด
ผู้ใหญ่บ้านที่เอาฟังกันนั่นอีหยังหั่นใส่นั่งบ่ใส่กัน
ลงทานเลยค่ะ
คือเอาฟังกัน
บ้านกันทุกคนสิเข้าอาจารย์ว่าเพิ่นให้กันอื่นกันก็จะเรื่องแล้วว่า
นี่เป็นตัวอย่างให้เบิ่งที่เหลือนี่ก็บ่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ลงทานผู้ใด